สะระแหน่ปลูกไว้หลายปีก็ยังไม่ตาย สามารถที่จะแตกใหม่ออกมาเรื่อยๆ ปลูกง่ายมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ Koy Garden บันทึกการปลูกผักง่ายๆ มือใหม่ก็ปลูกได้ วันนี้เราจะพาไปรู้จักพืชที่ปลูกง่ายใช้งานได้หลากหลาย และมีกลิ่นหอมสดชื่น นั่นก็คือสะระแหน่หรือว่ามิ้นท์นั่นเองค่ะ รู้ไหมคะว่ามิ้นท์นั้นไม่ใช่แค่สวยนะคะ แต่ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ทั้งใช้ในการทำอาหาร เครื่องดื่ม รวมถึงการแต่งจานได้อีกด้วย ใครมีพื้นที่เล็กๆ แต่อยากมีพืชที่กินเอง ปลูกเอง แนะนำให้ลองปลูกสะระแหน่ดูนะคะ ปลูกง่ายมากกว่าที่คิดค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักสะระแหน่กันค่ะว่ามีกี่ชนิดนะคะ โดยรวมๆก็จะมีด้วยกันทั้งหมด แปด ชนิด แต่วันนี้จะแนะนำสามชนิดนะคะ เพราะว่าเจอบ่อยแล้วก็ใช้บ่อยนะคะ อย่างแรกก็คือเปปเปอร์มินต์ค่ะ เปปเปอร์มินต์กลิ่นก็จะหอมแรง ใช้ทำขนมและเครื่องดื่มเนี่ยจะเหมาะมากเลยนะคะ ชนิดที่สองก็คือสเปียร์มินต์ค่ะ กลิ่นจะอ่อนกว่าใช้ในอาหารไทยของเรานะคะ ประเทศไทยเราจะเป็นสเปียร์มินต์หรือว่าสะระแหน่นั่นเองนะคะ กินกับน้ำพริกหรือว่าทำลาบค่ะ อีกชนิดหนึ่งที่เจอบ่อยนะคะก็คือแอปเปิลมินต์ค่ะ จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนิยมใช้ในเครื่องดื่มสมุนไพรค่ะ ทางฝั่งยุโรปญี่ปุ่นนิยมมากเลยนะคะ สำหรับวิธีปลูกสะระแหน่หรือว่ามิ้นท์นั้นง่ายมากๆเลยค่ะ แค่เราใช้กระถางนะคะ หรือว่าจะเป็นขวดน้ำหรือจะเป็นแปลงเล็กๆก็ได้ค่ะ วิธีปลูกเราจะใช้กิ่งสดของสะระแหน่นะคะ ความยาวกิ่งอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนค่ะ ตัดจากต้นแม่ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ปลูกทันทีก็แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ ปักชำในน้ำก่อน ห้าถึงเจ็ด วันก็จะมีรากงอกนะคะ ย้ายลงดินที่โปร่งระบายน้ำได้ดี เช่น ดินร่วนผสมแกลบดำค่ะ หรือจะเป็นดินร่วนผสมปุ๋ยคอก รดน้ำวันละครั้งตอนเช้า แต่อย่าให้แฉะเกินไปนะคะ วางไว้ในที่ที่แดดอ่อนประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อวันค่ะ ส่วนในเรื่องของการดูแลรักษาสะระแหน่ให้แตกเป็นพุ่มสวยแล้วก็ใบเยอะนะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ก็คือ หนึ่ง เด็ดยอดบ่อยๆนะคะ สะระแหน่ยิ่งเด็ดยิ่งแตกค่ะ จะทำให้กิ่งมันแตกแล้วก็ฟูแล้วก็เต็มกระถางมากยิ่งขึ้นนะคะ สอง ก็คือใส่ปุ๋ยคอกค่ะ หรือจะเป็นปุ๋ยน้ำหมักอ่อนๆนะคะ ใส่เดือนละหนึ่งครั้งค่ะ สะระแหน่ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเยอะค่ะ อ่า แล้วก็อีกอย่างนึงคือระวังพวกเพลี้ยนะคะ หรือว่าเชื้อราที่ใบสามารถใช้พวกน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลง หรือว่าจะเป็นน้ำหมักบำรุงชีวภาพเสริมได้ในการดูแลผักค่ะ แล้วก็ควรมีอากาศที่ถ่ายเทด้วยค่ะ ส่วนประโยชน์ของมิ้นท์นะคะ มีประโยชน์เยอะมากๆค่ะ เช่น บรรเทาอาการแน่นท้อง คลื่นไส้แก้หวัดนะคะ แล้วก็ลดกลิ่นปาก เสริมระบบย่อยของอาหารได้ด้วยนะคะ ใช้ตกแต่งกลิ่นในอาหาร เช่นขนมเครื่องดื่มค่ะ และก็ปลูกเป็นไม้ประดับริมหน้าต่างก็สวยมากเลยนะคะ มิ้นต์หรือว่าสะระแหน่เนี่ยเราเอาไปทำอาหารหรือว่าใช้ในห้องครัวค่ะ ที่เห็นมากที่สุดก็คือจะเป็นพวกน้ำมิ้นท์โซดา หอมเย็นสดชื่นนะคะ หรือจะนำไปตกแต่งจานให้ดูแพงขึ้น อาหารไทยอาหารอีสานนี่ก็เจอบ่อยนะคะ หรือจะใส่ในชาหรือน้ำผลไม้นะคะ ทำให้ดูดีแล้วก็อร่อยมากขึ้นด้วยค่ะ หรือจะเป็นทำน้ำมันหอมระเหยแบบ ดี ไอ วาย นะคะ พวกยาหม่องยาดมนะคะ สามารถทำได้ค่ะ มิ้นท์หรือว่าสะระแหน่ค่ะ เป็นพืชที่ปลูกง่ายมากๆเลยนะคะ ดูแลง่ายใช้ได้สารพัดเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านหรือว่ามีสวนหรือว่าอยู่คอนโด ก็สามารถมีต้นมิ้นท์เนี่ยนะคะ ไว้ใช้ในครัวได้อย่างสบายๆเลย ถ้าใครยังไม่เคยลองปลูกก็ลองปลูกจากมิ้นท์หรือว่าสะระแหน่ จากกิ่งเล็กๆก่อนก็ได้นะคะ แล้วคุณอาจจะติดใจค่ะ เพราะว่าทั้งสวยประหยัดและก็ใช้ได้จริงด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ